ถ้าจะปล้นเงินที่ไม่มีเจ้าของ เป็นคุณจะไปปล้นที่ไหน แล้วคิดไหมว่าการปล้นครั้งหนึ่งจะได้เงินกี่บาท ใช้เวลาในการปล้นกี่นาที เตรียมแผนปล้นมาทั้งหมดกี่แผน และสุดท้ายคุณจะหนีตำรวจยังไง คำตอบทั้งหมดอยู่ในซีรีส์เรื่อง Money Heist ซีรีส์ชื่อดังจาก Netflix สัญชาติสเปน ถ้าคุณอยากรู้เราก็ไปดูกันเลยครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
ผู้หญิงคนนี้ชื่อโตเกียว ตอนนี้เธอกำลังหนีจากการตามล่าของตำรวจอยู่ แก๊งปล้นของเธอถูกยิงตายทั้งหมด และประกาศจับของเธอตอนนี้กระจายไปทั่วสถานีตำรวจของสเปนแล้ว เธอมีแผนที่จะหนีออกนอกประเทศ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย เธอโทรหาแม่เพื่อเป็นการบอกลา เธอถามแม่ว่าตอนนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า แต่แม่ของโตเกียวเนี่ยต้องโกหกว่าอยู่คนเดียว โตเกียวเลยนัดเจอกับแม่เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถคันสีแดง เขาเข้ามาทักทายโตเกียว เพื่อมาบอกว่าที่บ้านของโตเกียวตอนนี้มีตำรวจดักอยู่ และเขาเสนองานให้โตเกียวทำ คืองานปล้นมูลค่า สองพันสี่ร้อย ล้านยูโร และแน่นอนโตเกียวต้องเอาด้วยอยู่แล้ว เพราะตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว และเธอก็รู้สึกได้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา และนี่คือกลุ่มคนที่จะเข้าร่วมการปล้นครั้งนี้ ชายคนนี้เรียกตัวเองแทนว่า Professor เขากล่าวทักทายทุกคนและบอกว่าจะใช้เวลาเตรียมแผนการปล้นภายใน ห้า เดือน แต่ก่อนที่จะเริ่มวางแผนเนี่ย Professor อยากให้ตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาใหม่ เขาแนะนำให้ใช้ชื่อเมืองเป็นชื่อของตัวเอง ข้อห้ามในการปล้นคือห้ามบอกเรื่องส่วนตัว และห้ามมีความรักระหว่างการปล้น ขอแนะนำทีมปล้น คนนี้คือเบอร์ลิน เขาปล้นมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ทั้งร้านอัญมณี บริษัทประมูล รถถังกันกระสุน งานปล้นที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือปล้นเพชร สี่ร้อยสามสิบสี่ เม็ดที่ปารีส และเขาเป็นคนคุมในการปล้นครั้งนี้ คนต่อมาชื่อมอสโก มีความเชี่ยวชาญทางด้านการขุด ถนัดใช้เครื่องตัดโลหะและเครื่องมือช่างทุกชนิด ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคือแดนเวอร์ เป็นลูกชายแท้ๆของมอสโก เขามีความถนัดทางด้านต่อยตีแล้วก็เสพยา ไอเสพยานี่ไม่แน่ใจนะนับเป็นความถนัดได้หรือเปล่า ต่อมาคือลีโอ เขาสามารถเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่ หก ขวบ เป็นเทพทางด้านคอมพิวเตอร์ และรู้เรื่องสัญญาณเตือนภัยเป็นอย่างดี และนี่คือคู่แฝดออสโลกับเฮลซิงกิ ถ้าคุณจะสู้กับทหารเราต้องมีคนที่เชี่ยวชาญทางด้านทหาร ผู้หญิงอีกคนหนึ่งของแก๊งปล้น เธอชื่อไนโรบี ประวัติฉ้อโกงตั้งแต่อายุ สิบสาม รับหน้าที่เป็นผู้จัดการด้านคุณภาพในการปล้นครั้งนี้ และคนสุดท้าย Professor ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยต่ออายุบัตรประชาชนตั้งแต่อายุ สิบเก้า เป็นคนไร้ตัวตน และอีกอย่างฉลาดสุดๆ กลับมาเข้าเรื่องครับ Professor เตือนสิ่งสำคัญที่สุดในการปล้น คือระวังห้ามอย่าให้มีใครบาดเจ็บ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างจากโจรทั่วไป และแล้วก็ถึงวันที่เริ่มแผนการปล้น วันศุกร์เวลา แปดโมงสามสิบห้า ทุกคนนั่งอยู่ในรถสวมชุดสีแดงและใส่หน้ากากดาลี่ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าดาลี่เป็นใคร ก็คือนักวาดภาพชาวสเปนที่เก่งมากแค่นั้นแหละครับ พวกเขาส่งมอสโกลงมาก่อน ส่วนที่เหลือลงไปที่จุดเตรียมปล้น ทางเดียวที่จะเข้าโรงกษาปได้พร้อมกับอุปกรณ์สำหรับการปล้น และอาวุธหนักสามตัน คือต้องดักรถตำรวจสองคันที่มากับรถบรรทุกธนบัตรพร้อมพิมพ์ที่เอามาส่งโรงกษาปทุกสัปดาห์ ในตอนที่รถบรรทุกผ่านไปแล้ว พวกมอสโกที่ลงมาก่อนเนี่ยก็เอาที่กั้นมาขวางเพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาในตอนที่พวกเขากำลังขนอาวุธขึ้นรถบรรทุก ลีโอทำหน้าที่ตัดการสื่อสารเพื่อไม่ให้ตำรวจติดต่อไปยังสถานีได้ พอมาถึงจุดที่กำหนดไว้ ทีมปล้นเอาปืนมาจ่อที่ตำรวจจับพวกเขาส่วนหนึ่งใส่ชุดสีแดงแล้วปิดปากไว้ เบอร์ลินนั่งไปในรถตำรวจด้วย ก่อนจากกันเบอร์ลินสั่งให้โตเกียว จับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้ได้ในตอนที่ปล้นโรงกษาปณ์จากนั้นโตเกียวกับไนโรบีเนี่ยก็แยกกันไป ตัดมาที่รถนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังไปทัศนศึกษาที่โรงกษาปณ์เด็กผู้หญิงคนนี้เธอชื่ออดิสันพาร์เกอร์และนี่คือพาโปเขาทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งเป็นแฟนกันได้วันนี้วันแรก แล้วกลุ่มนักเรียนเนี่ยก็มาถึงโรงกษาปณ์แล้วโตเกียวยืนยันกับทาง professor ว่ากลุ่มนักเรียนเข้าไปที่โรงกษาปณ์แล้ว และต่อไปเป็นหน้าที่ของเบอร์ลิน พวกเขามาถึงจุดตรวจความปลอดภัยตำรวจที่นั่งมากับเบอร์ลินเนี่ยยอมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทางรปภเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไร ทางลิโอตอนนี้กำลังแฮ็กเข้าระบบความปลอดภัย เพื่อที่จะเอาสัญญาณเตือนภัยออก หลังจากนั้น professor สั่งให้โตเกียวกับไนโรบีเนี่ยบุกได้ มาดูทางด้านโรงกษาปณ์กันบ้าง ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อโมนิก้า เธอเป็นเลขา แล้วก็เป็นเมียน้อยของอาตูโรส่วนอาตูโรคือผู้ดูแลโรงกษาปณ์แห่งนี้ โมนิก้าเนี่ยมาบอกเรื่องที่ท้องกับเขา แต่อาตูโรกลับปฏิเสธ เพราะว่าคิดว่าไม่ใช่พ่อของเด็ก ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยอยู่ ตอนนี้ทีมปล้นก็ได้เริ่มลงมือแล้ว พวกเขาคุมทางเข้าออกไว้ทั้งหมด และไล่ทุกคนในโรงกษาปณ์มารวมตัวกันตรงทางเข้า แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ทีมปล้นต้องการตัว แต่พวกเขาหาไม่เจอ อดิสันกำลังจะมีอะไรกับแฟนหนุ่มของเธอในห้องน้ำแต่ดูเหมือนว่ามันจะเร็วไปสำหรับเธอ ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันเลยขอโทรศัพท์ของผู้หญิงเพื่อมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แล้วตอนที่จะถ่ายเนี่ยมันดึงเสื้อในออก แล้วก็โพสต์รูปของอดิสันลงอินสตาแกรมของตัวเอง แต่อดิสันไม่ยอมจะแย่งโทรศัพท์คืนมันก็ไม่ให้ ทั้งคู่ทะเลาะกันเสียงดังมันเลยทำให้โตเกียวรู้ว่าอดิสันเธออยู่ที่ไหน และตอนนี้ก็ได้ตัวทุกคนในโรงกษาปณ์แล้ว ทีมปล้นจับพวกเขาปิดตา และขอยึดโทรศัพท์ทุกคน อยู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาในโรงกษาปณ์เบอร์ลินตะโกนเรียกชื่อโมนิก้าให้ออกมารับโทรศัพท์เขาโทรมาขอสายอาตูโรผู้จัดการโรงกษาปณ์แต่โมนิก้าบอกว่าติดต่อไม่ได้และเธอก็วางสายไป พวกเขาเตรียมการมาอย่างดี เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาจะรู้จักชื่อทุกคนที่ทำงานในโรงกษาปณ์นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ตอนนี้มอสโกมาเจาะตู้เซฟเพื่อจะเอาเงินด้านใน ส่วนเฮลซิงกิก็มาลากสายสื่อสารแบบอนาล็อก เพื่อไม่ให้พวกตำรวจจับสัญญาณได้ และใช้ในการติดต่อกับ professor ตอนนี้ทางด้านนอกไม่มีใครรู้ว่าโรงกษาปณ์ถูกยึดแล้ว เบอร์ลินสั่งให้ทีมปล้นใส่เสื้อเกราะ และเมื่อทุกคนพร้อมเราจะเปิดสัญญาณเตือนภัยและเรียกตำรวจมาที่นี่ ทีมปล้นขนกระเป๋าเงินออกมา แล้วกดสัญญาณเตือนภัย ย้อนกลับไปตอนวางแผนปล้นครับ professor บอกว่าอย่าให้พวกตำรวจรู้ว่าเรามีแผนอะไร ให้แสดงเป็นคนที่ปล้นที่กำลังจะหนี แล้วพวกตำรวจก็เข้ามาขวางทำให้เราไม่มีทางเลือก ต้องเข้าไปหลบที่โรงกษาปณ์ให้พวกเขาคิดว่าเราเป็นโจรกระจอก แต่ที่สำคัญที่สุดคือห้ามทำร้ายใคร ให้ใช้การยิงขู่เท่านั้น หลังจากนั้นตำรวจก็มาโตเกียวบุกเดี่ยวไปยิงตำรวจลิโอเนี่ยด้วยความเป็นห่วง จึงรีบตามไปช่วยและเขาก็โดนยิง โตเกียวด้วยความโมโหที่ยิงผัวของตัวเองเนี่ยเลยกระหน่ำยิงใส่ตำรวจแบบไม่ยั้งเดนเวอร์กับไนโรบีเนี่ยที่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้าไปช่วย ทั้งคู่พาโตเกียวกับลิโอเนี่ยเข้ามาที่โรงกษาปณ์ได้อย่างปลอดภัย โทรศัพท์โทรหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อลาเกล เธอเป็นนักเจรจาฝีมือดี และตอนนี้ถูกติดต่อมาให้เจรจากับกลุ่มปล้น ตอนนี้หลังจากที่ลิโอถูกยิง เขาถูกยิงเฉี่ยวๆที่หัวเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก เบอร์ลินเดินเข้ามาสั่งให้ลิโอต่อโทรศัพท์โทรไปหา professor เบอร์ลินรายงานเรื่องที่โตเกียวยิงตำรวจไปสองคน และแอบคบกับลิโอ แต่โตเกียวปฏิเสธเรื่องคบกับลิโอ แถมด่าลิโอไปว่าเขายังเด็กมันเลยทำให้ลิโองอนโตเกียวไปเลย ตอนนี้ลาเกลมาถึงที่หน้าโรงกษาปแล้ว ส่วนคนที่เดินมารายงานสถานการณ์เนี่ยเขาชื่ออังเกล ทีมปล้นตัดสัญญาณกล้องวงจรปิดตัดอินเทอร์เน็ตทำให้พวกตำรวจไม่รู้ความเคลื่อนไหวภายใน ลาเกลสั่งให้ต่อสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกสายที่อยู่บริเวณโรงกษาปให้ส่งมาที่ศูนย์ควบคุมที่นี่ที่เดียว เพื่อเวลาที่พวกทีมปล้นโทรมาเราจะได้รู้เป็นคนแรก ตอนนี้ลาเกลสั่งให้โทรติดต่อไปยังโรงกษาปเบอร์ลินทำการโอนสายไปยัง Professor ให้เขาเป็นคนคุย Professor ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงในการคุยกับลาเกล Professor แนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้ดูแลการปล้นครั้งนี้ และขอให้พวกตำรวจเรียกเขาว่า Professor Professor ถามถึงอาการของตำรวจที่ถูกโตเกียวยิง ลาเกลบอกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรปลอดภัยดี มันทำให้ทีมปล้นโล่งใจ และ Professor ก็ถามว่าลาเกลเธอใส่ชุดสีอะไร ตำรวจทุกคนแปลกใจที่ได้ยินคำถามแบบนี้ ลาเกลเธอตอบตามนั้นไปว่าใส่ชุดสูทสีเทา เสื้อเชิ้ตสีฟ้ารองเท้าบูทสีดำ Professor ขอร้องกับลาเกลว่าอย่าให้ทุกหน่วยบุกเข้ามาได้ไหม เขาขอแค่ว่าเคลียร์เรื่องวุ่นวายได้แล้วเขาจะหนีไป ลาเกลที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ตอบรับปากครับ และ Professor ก็วางสายไป จากนั้นลาเกลสั่งห้ามนำอาหาร หรือทำตามคำขอร้องอะไรก็แล้วแต่ของกลุ่มโจร ผู้พันเบโตเป็นหน่วยสืบราชการลับ เขาไม่เห็นด้วยที่ให้นั่งรอ เขาสั่งให้ทีมหน่วยสวาทเนี่ยบุกทันที ตอนนี้ในโรงกษาปเบอร์ลินสั่งให้ทุกคนถอดหน้ากากและเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงให้เหมือนกับทีมปล้น เบอร์ลินบอกกับตัวประกันว่าเขาจะแจกถุงนอนอาหารและน้ำให้อาตูโร่เนี่ยขอร้องให้ปล่อยพวกผู้หญิงเด็กและคนแก่ไปเดนเวอร์ที่ได้ยินมันทำให้เขาไม่พอใจ เขาส่งปืนให้อาตูโร่โดยที่ให้อาตูโร่เนี่ยยิงมาที่เขาเดนเวอร์จะนับหนึ่งถึงสิบไม่งั้นเขาจะยิงอาตูโร่แทนเดนเวอร์นับไปถึงสิบเขาไม่มีทางเลือกและเขาต้องยิงแต่มันคือปืนปลอม ตอนนี้ผู้พันสั่งให้หน่วยสวาทเนี่ยบุกทันที แต่ลาเกลเธอยังคัดค้าน ผู้พันเลยบอกว่าที่เราต้องรีบบุกเพราะว่าข้างในนั้นมีลูกสาวของทูตอังกฤษ และยังเป็นเพื่อนสนิทของราชินีแห่งอังกฤษอีก และถ้ายังไม่รีบเข้าไปคืนพรุ่งนี้เช้านักข่าวจะรู้เรื่อง และนี่คือสาเหตุที่เราต้องรีบเข้าไป เพราะว่าทางสเปนจะไม่ยอมมีปัญหากับทางอังกฤษ ย้อนกลับมาช่วงวางแผนการปล้นครับ Professor บอกว่ายังไงพวกนั้นต้องบุกมาแน่นอน เพื่อมาชิงตัวอดิสันปาร์เกอร์ที่เป็นลูกของทูตชาวอังกฤษ และพวกตำรวจเนี่ยจะคิดว่าเรายังไม่รู้เรื่องว่าอดิสันปาร์เกอร์เป็นใครทำให้พวกตำรวจบุกเข้ามาโดยไม่คิดอะไรมาก โอกาสในการชนะรบครั้งแรกของเรามีมากกว่า ตอนนี้ทีมปล้นหน่วยสวาทเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อเข้าประจำที่แล้ว Professor ที่เห็นทุกอย่างผ่านกล้องเขาโทรบอกให้เบอร์ลินรู้ว่าพวกตำรวจกำลังจะเข้ามา เบอร์ลินสั่งให้ทีมปล้นและตัวประกันไปประจำจุดแต่ละทางเข้า ตอนนี้หน่วยสวาทเจาะประตูและสอดกล้องเข้าไปดูสถานการณ์ด้านในลิโอที่คุมตัวอดิสันปาร์เกอร์แยกออกมาเนี่ยเขาสั่งให้เธอโทรหารายการสดรายการหนึ่ง ตอนนี้เองทางตำรวจก็จับสัญญาณโทรศัพท์ได้เช่นกัน อดิสันบอกว่าเธอถูกจับเป็นตัวประกัน และเป็นลูกสาวของทูตอังกฤษ เธอบอกว่ากลุ่มโจรจับตัวประกันแต่งตัวให้เหมือนพวกเขา บังคับให้ถือปืนและใส่หน้ากาก ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใคร ลาเกลที่เห็นแบบนั้นสั่งให้หยุดการบุกทันทีทำให้พวกตำรวจต้องยกเลิกแผนการบุกครั้งนี้ไป และชัยชนะครั้งนี้เป็นของทีมปล้นครับ หลังจากที่ตำรวจถอยกลับไป เนโรบีเรียกชื่อตัวประกันทีละคน เพื่อมาเริ่มแผนการที่พวกเขาตั้งใจทำมาตั้งแต่แรก นั่นคือการผลิตเงิน สอง พันสี่ร้อย ล้านยูโรหรืออาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะยึดที่นี่ได้นานแค่ไหนแต่ละชั่วโมงจะผลิตเงินได้ประมาณแปดล้านยูโรลาเกลที่เหนื่อยจากการทำงานเธอได้มานั่งพักอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและที่นี่ทำให้เธอได้เจอกับหัวหน้าแก๊งปล้น Professor ตั้งแต่เริ่มการปล้นตอนนี้ก็ผ่านไปได้ยี่สิบชั่วโมงแล้ว Professor มาเพื่อชวนลาเกลคุยเรื่องการปล้นในโรงกษาปณ์เพราะว่ามันออกข่าวไปทั่วแต่ลาเกลเธอเดินจากไปไม่ได้สนใจอะไรทีมปล้นสลับกันเฝ้าตัวประกันคุมการผลิตเงินและคุมทางเข้าออกของโรงกษาปณ์แถมยังมี Professor ที่ดักฟังวิทยุตำรวจและดูกล้องวงจรปิดรอบโรงกษาปณ์ถ้าพวกตำรวจคิดจะบุกเข้ามาพวกเขาจะรู้ตัวทันทีเบอร์ลินมาปลุกโมนิก้าให้เธอช่วยงานบางอย่างพวกเขาพากันออกไปด้านนอกโรงกษาปณ์พวกตำรวจที่เห็นเหตุการณ์เตรียมพร้อมยิงทันทีโมนิก้าเธอออกมาพูดแทนทีมปล้นเรามีตัวประกันทั้งหมดหกสิบเจ็ดคนทุกคนสุขภาพแข็งแรงและเราดูแลเป็นอย่างดีทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมดไม่มีทางที่จะแยกออกว่าใครเป็นใครการที่บุกเข้ามาอาจจะทำให้คนตายได้หลายคนหน่วยซุ่มยิงที่เห็นคนถือโทรโข่งเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นพวกทีมปล้นแน่ๆเขาเลยขอคำสั่งยิงตอนนี้ทีมปล้นกำลังจะกลับเข้าไปในโรงกษาปณ์แต่อังเกลเขาไม่อนุมัติให้ยิงเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับเข้ามาที่โรงกษาปณ์ครับเบอร์ลินจัดหาผู้ชายกลุ่มหนึ่งและเขาก็ถามว่ามีใครต้องการยาอะไรหรือเปล่าสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวและโมนิก้าเธอเลยขอยาทำแท้งไปด้วยทุกคนที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยจะได้ไปพักที่ออฟฟิศส่วนกลุ่มผู้ชายถูกส่งไปหามอสโกมอสโกสั่งให้พวกเขาขุดหลุมลึกหนึ่งร้อยหกสิบฟุตผลัดกันทำคนละสามชั่วโมงส่วนคนที่ได้ไปพักให้ไปรวมกับพวกตัวประกันและห้ามบอกใครในเรื่องที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ลิโอให้อดิสันอัดคลิปอธิบายเรื่องภาพหลุดของเธอส่งให้พ่อแม่แล้วโตเกียวก็เข้ามาพอดีลิโอเลยเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่โต๊ะทั้งคู่ก็มาทะเลาะกันลิโอนี่ยังไม่หายงอนที่โตเกียวด่าเขาว่าเป็นเด็กอดิสันที่เห็นว่าโตเกียวกับลิโอเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่เธอเลยแอบเอาโทรศัพท์เข้าอินสตาแกรมเพื่อไปลบรูปโป๊ของเธอพวกตำรวจก็จับสัญญาณได้ว่ามีโทรศัพท์เครื่องนึงเปิดอินเทอร์เน็ตเลยทำการแฮ็กเข้าไปที่กล้องมือถือลิโอเนี่ยหันมาเห็นพอดีเขาเลยรีบปาโทรศัพท์ทิ้งไปและในตอนนี้ตำรวจก็ได้ภาพลิโอมาแล้วมาดูอาโตโร่ตอนนี้ที่อยู่กับพาโบกันบ้างตอนนี้ไม่มีคนเฝ้าพวกเขาเลยพากันไปค้นที่เก็บเครื่องมือเพื่อจะมีปืนเหลืออยู่บ้างแต่เจอกับลูกกระสุนแล้วก็ระเบิดมอสโกเนี่ยเดินเข้ามาพอดีอาตูโร่เขาเลยรีบไปจับเครื่องเจาะต่อทางลาเกลตอนนี้กลับมาทำงานอังเกลแจ้งว่าได้ภาพจากกล้องมือถือของอดิสันลาเกลขอดูวิดีโอนั้นเธอเห็นว่ามีอาวุธอยู่ด้วยซึ่งหาซื้อยากมากลาเกลเลยสั่งให้ไปค้นหาในกลุ่มของตลาดมืดเธอติดต่อไปหา Professor แต่ก่อนที่ลาเกลจะพูดอะไร Professor พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนลาเกลรับปากแล้วว่าจะไม่มีใครบุกเข้ามาและถ้ายังโกหกและฝืนบุกเข้ามาอีกพวกเขาจะไม่รับรองความปลอดภัยของตัวประกันและอย่างสุดท้ายที่เขาขอคืออาหารและยาของตัวประกันลาเกลตกลงว่าจะส่งอาหารและยาให้แล้ว Professor ก็ถามว่าเหตุผลที่ลาเกลโทรมาคืออะไรลาเกลบอกว่าให้ทีมปล้นมอบตัวทันทีเพราะได้ภาพทีมปล้นจากด้านในโรงกษาปณ์มาแล้วคนหนึ่งและกำลังสืบหาข้อมูลอยู่ไม่นานทางตำรวจจะรู้ตัวว่าเขาเป็นใครตัดภาพมาที่อาตูโร่ครับเขาบอกกับพาโบว่า จริงๆแล้วเขามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ในเสื้อโค้ทของเขามอสโกเนี่ยเดินเข้ามาพอดีอาตูโร่เลยอ้างว่าเขาเนี่ยเหนื่อยมากมอสโกเลยให้เขาไปพักพออาตูโร่มารวมกับตัวประกันคนอื่นเขาบอกเรื่องโทรศัพท์ให้โมนิก้าฟังโมนิก้าเธออาสาจะเป็นคนไปเอาโทรศัพท์เองตอนนี้ professor ติดต่อไปหาเบอร์ลินแล้วบอกว่าพวกตำรวจได้ภาพของพวกเราไปคนหนึ่งแสดงว่ามันต้องมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพราะกล้องวงจรปิดเราคุมไว้หมดแล้ว professor สั่งให้เบอร์ลินหาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาให้ได้เบอร์ลินสั่งให้ตัวประกันทุกคนลุกและจับคนที่เขาสงสัยแก้ผ้าเพื่อหาโทรศัพท์ไม่เว้นว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโมนิก้าที่กำลังจะถูกแก้ผ้าเธอแกล้งทำเป็นหายใจไม่ออกแล้วขอให้เดนเวอร์พาไปที่ออฟฟิศทีไปรวมกลุ่มกับพวกที่เป็นโรคประจำตัวลีโอที่รู้เรื่องภาพหลุดไปเลยไปสารภาพกับเบอร์ลินตามตรงว่าเขาทำพลาดเองเบอร์ลินเลยสั่งให้เฮลซิงกิกับออสโลจัดการและตอนนี้พวกตำรวจก็เอาอาหารและยามาส่งให้ทุกคนในโรงกษาปแล้วทางโมนิก้าที่ขึ้นมาที่ออฟฟิศได้เนี่ยเธอก็ทำเนียนไปขอน้ำแล้วแกล้งทำขวดน้ำตกและอาศัยจังหวะนั้นหยิบโทรศัพท์ที่อยู่ในเสื้อคลุมแต่เธอเจอกับเดนเวอร์พอดีเขาเลยเรียกเธอออกไปด้านนอกตอนนี้ลาเกลเธอออกมาพักที่ด้านนอกและเธอก็เจอกับ professor อีกครั้งหนึ่งมีสายโทรหาลาเกลแจ้งว่าได้ประวัติของคนร้ายแล้วและพวกเขาเคยมาที่โรงกษาปเมื่อสามเดือนที่แล้วตอนนี้กำลังจะส่งรูปไปให้ professor ที่แอบฟังอยู่เขาเลยแอบดูโทรศัพท์แต่ว่าลาเกลคิดว่า professor เป็นนักข่าวเธอเลยจับ professor ค้นเครื่องบันทึกเสียงแต่ก็ได้เจ้าของร้านมาช่วยไว้เจ้าของร้านบอกว่าเขามาที่นี่ทุกวันบอกว่าเขาชื่อซาวาแล้วลาเกลเธอก็เดินจากไปมาดูทางด้านเดนเวอร์กันต่อครับสาเหตุที่เขาเรียกโมนิก้าออกมาด้านนอกเนี่ยเขามาขอร้องให้เธออย่าทำแท้งเพราะว่าแม่เขาเคยจะทำแท้งมาก่อนแต่โชคดีที่แม่เอาเงินไปซื้อเฮโรอีนแล้วดันติดคุกเขาเลยรอดมาได้ในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยเบอร์ลินก็เดินเข้ามาพอดีเขาถามเดนเวอร์ว่ามีอะไรหรือเปล่าเดนเวอร์เลยบอกว่าแค่คุยอยากให้เธอทำแท้งเฉยๆและตอนนี้เธอก็จะไม่ทำแท้งแล้วเบอร์ลินเลยสั่งให้โมนิก้าเนี่ยกลับเข้าออฟฟิศไปตอนที่เธอกำลังเดินเข้าออฟฟิศอยู่ๆเสียงโทรศัพท์ที่แอบเอามาเนี่ยก็ดังขึ้นเบอร์ลินเดินเข้าไปค้นแล้วก็เจอกับโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้เขาเลยสั่งให้เดนเวอร์ฆ่าเธอซะลีโอที่กำลังเดินลงมาเหมือนคนเจ็บเนี่ยโตเกียวเลยวิ่งเข้าไปดูอาการหลังจากที่เห็นว่าผัวตัวเองโดนกระทืบเธอเลยเอาปืนไปไล่ยิงกล้องวงจรปิดทุกตัวและขู่ professor ว่าถ้าใครทำลีโออีกเธอจะยิงคนนั้นทิ้งทันทีไม่เว้นแม้แต่ professor เฮลซิงกิกับออสโลที่กำลังจะยิงโตเกียวก็ได้เบอร์ลินมาห้ามไว้ให้ใจเย็นๆ professor ที่ยืนฟังโตเกียวด่าอยู่นานเขาเลยบอกไปว่าเพราะความรักของพวกเธอสองคนทำให้ตำรวจรู้แล้วว่าเธอกับลีโอเป็นใครและมันทำให้แผนหลบหนีของเราพังโตเกียวที่ได้ยินดังนั้นเธออึ้งไปเลยเดนเวอร์หลังจากที่จะทำใจฆ่าโมนิก้าอยู่นานเขาก็สั่งให้เธอคุกเข่าลงและเขาก็ลั่นไกปืนแล้วเนื้อเรื่องก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาฟังจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและสำหรับคนที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Run.